ครับช่องเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอิสาน พามาเบิ่งกัน เครื่องสูบน้ำ ราคาสองพันกว่าบาทเบิ่งมันสิสูบน้ำขึ้นบ่ มันสิแห้งบ่ ราคาสองพันกว่าบาท ถ้ามันขึ้นก็โอเค ก็ใช้ดีถ้ามันขึ้น เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวก่อนติดตั้งยังบ่ได้แล้วอยู่ เนี่ยอีหอมัน อีหอมันอีหออีหยัง สองพันหกกว่าบาท ถ้ามันขึ้นก็โอเคพอใช้ บ่ต้องพันหลายแล้วนั่นดอกให้มันอยู่ก็พอแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดมัน นั่นดอก มันพันอยู่ก็พอบ่ให้มันหลุดก็พอแล้ว กันขี้ฝุ่นเขาซื่อๆ เออทางมัน เอามัดเกี่ยวเขาหันกันแล้ว สูบน้ำเขาหน้าพี่น้องเอ้ยเขาตายแห้งแดงเบิดแล้วบ่มีน้ำ เดือนหนึ่งแล้วฝนบ่ตก อ่าพออยู่กับพ่อแล้ว เอายัดลงบัด ลองเบิ่งมันสิขึ้นบ่ ค่อยๆเอาลง ตีเขา กันฟิวเอายางมัดจังน้อย ให้มันชั่ว นี่ซาสาแต่น้ำฝนตายพอดีเขา เกี่ยวสนมันไว้นี่ไหมเราไปทำมัดสนมัน สนมันเอาไปทำมัดกัน สนยาวถ้าเตย กันมัดไว้กันมันฟิวชื่อดอก ถ้าลมมันเข่าละแห้งไรก็ฟิวมันก็สิบ่ขึ้นแห้ง เกี่ยวตัวนี้มาสูบนี่บาดเอาซอยาวมาสูบนี่มันลงไปไกลๆก่อน ทุบ ลองเบิ่งเออให้ไปไปไกลๆก่อน
มันสิบ่ล่มลงบ่น้ำมา
มันบ่ล้มแล้ว เอาของงอลงเนี่ยของงอไปต่อนี่มึง ต่อให้มันลง ต่อปลายมัน อ่ะลองเบิ่งสตาร์ทบาด กดตัวแดงให้มัน เร่งเครื่องไง นี่เร่งตัวนี้ก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอากลับขึ้นมาเออ โอ้ โอเคบ่ครับ น้ำพุ่งดีอยู่ ครับเออเอาต่อท่อบัด ต่อท่อบ่ เออ มันแห้ง มันแห้งโพดมันแห้งจนเสียบท่อบ่ได้ อาสร้างมันเถอะบ่เสียบก็ได้ว่าต้องเสียบมันเถอะปล่อยมันลงเลยให้หน้าละ มันแห้งจนเกือบแห้งอยู่ครับเอาขึ้นสูงๆมันก็ โอเคครับ เดี๋ยวว่าผ่ามานำอย่าไปเปิดโอ้ยน้ำ อย่าไปเปิดไม่